แม้ว่าการกระทำดังกล่าวจะไม่ผิดกฎหมายก็ตาม แต่มันคือหลักฐานที่เป็นอันตรายต่อผู้หญิงและเด็ก แล้วก็ยังพูดต่อว่าเหล่าผู้ชายที่ปกป้องเกมเหล่านี้เนี่ยคือพวกเราเนี่ยพวกกูพวกมึงเนี่ยเป็นอาชญากรต่อความรุนแรงต่อผู้หญิง จากที่ผมติดตามข่าวของกระแสการเซ็นเซอร์ แล้วก็การถอดเกมออกจาก Steam แล้วก็ itch dot io มานะครับ มันสรุปลงตรงที่ทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเขาก็ประกาศว่าหลังจากนี้จะต้องมีการยกเลิกเรื่องราวแบบนี้ในการที่ไม่ควรจะใช้กฎแบบนี้มา กำหนด เพราะว่าเกมหลายเกมที่อยู่ในแพลตฟอร์มไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะครับเขามีการชัดเจนว่าขายให้กับคนที่อายุถึงอายุเกินนะเอ่อจิกแซกนอกเหนือจากนั้นก็ควบคุมไม่ได้ถูกไหมแต่เอาเป็นว่ามีกฎหมาย อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาร่างนโยบายหรือข้อกฎหมาย หรือข้อบังคับอะไรโดยอำเภอใจแล้วก็ ทั้ง Visa และ Mastercard เนี่ยก็จะต้องคืนสถานะให้นะเพราะมันทำไม่ถูกต้องมันเป็นการล็อบบี้กัน เขาเอี่ยวโยงไปถึงซึ่งผมอธิบายไว้ในคลิปของโดนัลด์ทรัมป์ที่ประกาศเรียบร้อยนะครับว่า เอี่ยวโยงไปถึงในอดีตด้วยที่ทางการเล่นการเมืองพรรคการเมืองหรือแม้แต่การเรียกว่าล็อบบี้กันทาง โฆษณา มีแบรนด์สินค้าที่อาจจะ กลัวคือกลุ่มธุรกิจอ่ะเขาก็จะกลัวเรื่องการเมืองเรื่องอะไรนึกถึงบ้านเราก็ได้ครับว่าโอเคต้องยืนอยู่ข้างนี้เพื่อที่จะไม่ถูกบอยคอตไม่ถูกแบนประชาชนก็ใช้สินค้านี้หรืออาจจะต้องจำใจยืนอยู่ข้างสื่อเพราะว่ากลัวจะถูกว่าเสียหายหายซึ่งมันเป็นสิ่งที่ ทางโดนัลด์ทรัมป์เขาถือว่ามันเป็นอาชญากรรม เออมันเป็นสิ่งไม่ถูกต้องในการที่เอานโยบายเหล่านี้มาบังคับใช้ในทางที่มันขัดกับกฎหมายเพราะว่ากฎหมายจริงๆทุกคนก็มีเสรีภาพที่ถ้าคุณทำถูกต้องแล้วโอเคอันนั้นคือคุณขายได้อะไรแบบนี้นะเอาเรื่องของความชอบเรื่องของสิ่งที่เชื่อขัดกันทางศาสนาทางชาติพันธุ์ทางเพศอะไรต่างๆเนี่ยมาเป็นข้อกำหนดเพื่อที่จะตัดสิทธิ์การขายหรือการทำธุรกิจธุรกรรมอะไรใดๆรวมไปถึงภาคการเงินเนี่ยไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือข้อสรุปคร่าวๆแต่ ผมคิดว่าจบถูกป่ะทุกคนคิดว่าจบถูกไหมแต่ปรากฏว่ามันไม่จบเว้ยซึ่งถ้าคำไหนที่ผมใช้แล้วแบบมันดูเลี่ยงๆมันดูเป็นการเปรียบเปยเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจได้ว่าผมหมายถึงอะไรนะเพราะว่ามันมีคำหลายคำที่บางทีพูดตรงๆไม่ได้เพราะว่าผมบอกให้คลิปที่ผมทำเกี่ยวกับ CollectiveShout แทบจะเกือบครึ่งเลยติดเหลืองทั้งนั้นที่ผมก็นำเสนอตามข่าวถูกปะแต่มันเหมือนมันมีคำบางคำที่เหมือน YouTube มันจับอะแล้วก็แบนเออคือติดเหลืองนะครับเอาเป็นว่าผมจะพยายามใช้คำที่แบบเหมือนคนไทยเราเก็ตกันแล้วคิดว่า เอ ไอ ไม่น่าจะรู้อะไรแบบนี้นะเรื่องราวเรื่องนี้บอกว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับการต่อสู้ที่ดุเดือดระหว่างร้านค้าเกมในดิจิตอลคือกลุ่มคนขายเกมอะและผู้รับบริการการเงินก็คือทั้ง Visa Mastercard หรือหน่วยการเงินต่างๆรวมถึง paypal ด้วยนะล่าสุดนะครับและที่สำคัญนะครับกลุ่มเคลื่อนไหวชาวออสเตรเลียนเพื่อนหญิงพลังหญิงของเรานะครับนั่นคือ CollectiveShout นั่นเอง ในตอนแรกกลุ่มนี้มุ่งเป้าไปที่เกมที่เน้นเนื้อหาเกี่ยวกับการข่มขืนหรือร่วมเพศที่ผิดประเภทหรือการร่วมประเวณีระหว่างเครือญาตินะครับซึ่งก็อยู่ในกฎที่ผมเคยอ่านให้ฟังแล้วแบบที่มันผิดปกติอ่ะโดยการติดต่อ Visa และ Mastercard และบังคับให้ร้านค้าออนไลน์อย่าง Steam และ itch dot io ถอดเกมสำหรับผู้ใหญ่หลายสิบเกมออกไปจริงๆเป็นร้อยเป็นพันเกมนะเพื่อนๆนะไม่ใช่หลักสิบนะอย่างไรก็ตามแคมเปญนี้ยังขยายวงกว้างออกไปอีกนะครับโดยนักพัฒนาเกมต่างๆนะครับได้โต้แย้งว่าการห้ามดังกล่าวส่งผลกระทบต่อผู้สร้างเกมที่เป็นเพศทางเลือกด้วยอันนี้ก็ผมก็นำเสนอไปแล้วเช่นกันก็คือมาส่งผลกระทบถึงเพศทางเลือก แอล จี บี ที คิว พลัส ด้วยเพราะว่าถ้าใครอยู่ในโลกของเกมนี้มันจะเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเพื่อนๆเพิ่งมาฟังข่าวนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าในวงการเกม สิบแปด บวกหรือเกมผู้ใหญ่หรือ เอ วี เอ็น เกมเล่าเรื่องหรือจริงๆเริ่มต้นมันมาจากเกมจีบสาวง่ายๆเว้ยแล้วหลังจากนั้นมันก็พัฒนาไปเมื่อก่อนมีเกมจีบสาวซึ่งมันก็ไม่จำเป็นต้องเซ็นเซอร์เพราะว่ามันไม่ได้มีฉากอย่างนั้นเลยนะครับเป็นการจีบกันกระนุ่งกระนิ่งไปเที่ยวกันซื้ออะไรให้กันแล้วก็มีค่าหัวใจอะไรว่าไปเป็นระบบแบบนี้แล้วมันก็พัฒนามาเรื่อยเป็นเนื้อเรื่องพอมีเนื้อเรื่องมันก็กลายเป็น Visual Novel เอ วี เอ็น นั่นเองนะครับแล้วมันก็เพิ่มความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นก็คือมีเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กอดจูบ หลับนอนอะไรใดๆแล้วก็พัฒนามาเรื่อยเป็นเซ็กหลายรูปแบบนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงหนังรักแล้วก็กระโดดไปหนังโป๊อะไรแบบนี้นึกออกไหมและในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ตรงนี้มันเป็นเวทีที่ เขามาปล่อยของกันทุกคนมันก็จะมีสไตล์เกมแบบเกย์เลสเบี้ยนเลสเบี้ยนเนี่ยจะมีเยอะมากในเวอร์ชันของเกมปกติที่เป็น เอ วี เอ็น Virtual Novel ปกติเนี่ย มันก็จะมีแฝงความเลสเบี้ยนไปเยอะพอสมควรซึ่งผมเข้าใจเอาเองนะว่าต่างชาติเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเลสเบี้ยนมันมันค่อนข้างกลืนกินกับ รูปแบบการร่วมเพศแบบดั้งเดิมแบบปกติแล้วก็ตัวละครหลายตัวของทางในวิดีโอเกมที่ผมสังเกตอ่ะก็มีแฟนผู้ชายแต่แบบมีความสามแต่ก็รู้สึก enjoy ที่แบบเออบางทีก็แอบไปกุ๊กกิ๊กกับเพื่อนหญิงได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเข้าใจว่าวัฒนธรรมเขาเขาอาจจะมองเลสเบี้ยนเป็นอะไรที่แบบกลางๆอ่ะนึกออกไหมแต่ถ้าเป็นแบบเกย์ชายรักชายเลยอะไรเงี้ยบางทีมันก็จะแยกไปเลยจะไปอีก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 รูปแบบนึงผมไม่ค่อยเจอเลยที่เป็นพระเอกปกติจีบสาวแล้วอยู่ดีก็เอ้ยลองกับผู้ชายบ้างดีกว่าอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีนะครับแต่หญิงหญิงอ่ะมีเยอะนะเพราะฉะนั้นในวงการนี้มันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องปกติเพราะว่าพอมันมีการประกอบกิจกรรมทางเพศการใส่ แอล จี บี ที คิว มาการแสดงออกการปล่อยนโยบายหรือว่าการแต่งกายอะไรเงี้ยมันดูไม่ยัดเยียดนึกภาพออกไหมมันดูเหมือนโลกปกติที่คุณเดินไปมหาลัยแล้วคุณอาจจะเจอคนเป็นเพศนั้นเพศนี้แล้วก็เป็นเพื่อนๆเราหรือคนนี้ก็เป็นแฟนกันแล้วเราก็ชินตาว่ามันเป็นอย่างนั้นน่ะในโลกของ เอ วี เอ็น แม่งเป็นอย่างนั้นเว้ยเพราะฉะนั้นผมถึงพูดไงว่าเวลาที่มันมีนโยบายเพศหลากหลายอะไรเข้ามาเนี่ยพอมันอยู่ในเกมปกติถ้าทำไม่ดีจริงๆแม่งดูยัดเยียดเลยแต่พอมันอยู่ในสไตล์เกมแบบเนี้ยเออมันดูกลมกล่อมมันดูปกติอะเข้าใจปะดังนั้นนะครับแม้ว่าเกมของพวกเขาจะอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายแล้วก็ตามซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่กว้างกว่านั้นซึ่งอยู่ในภายใต้การดูแลของโปรเจกต์ ส สองพันยี่สิบห้า เพื่อห้ามไม่ให้เนื้อหาลามกอนาจารในวิดีโอเกมและอินเทอร์เน็ตในวงกว้าง อันนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับข่าวก่อนหน้านี้ที่ผมอ่านเกี่ยวกับกฎหมายป้องกันเหมือนพรบเหมือนคล้ายๆพรบคอมบ้านเราคือมันจะมีการควบคุมทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาคือพยายามจะบอกว่าทุกคนเนี่ยทำเกมถูกต้องตามกฎแล้วแล้วก็เลยลงอัปโหลดเพื่อขายนะหลายคนเขาขายนะคือถ้าเกิดอย่างใน itch เนี่ยถ้าไม่มีขายเนี่ยก็จะเป็นการให้ donate เช่นแบบถ้าคุณจะโหลดฟรีก็ได้เว้ยมันเป็น prototype ที่แบบเขาจะปล่อยมาเป็นแบบ อี พี อี พี อ่ะมันจะไม่ใช่เกมเต็มนะแล้วก็ถ้าคุณอยากจะสนับสนุนเนี่ยสามารถเลือกได้ donate หนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญว่าไปบางเกมปล่อยฟรีก็ได้ใจกว้างมากแบบมึงเอาไปเล่นก่อนเลยแล้วชอบไงค่อยมาสนับสนุนกันนะครับเพราะฉะนั้นเงินที่เข้าสู่คนกลุ่มนี้เนี่ยมันไม่ได้มากแบบกระแสหลักอยู่แล้วที่จะแบบโอ้โหเปิดบริษัทกำไรกันเป็นสิบล้านแบบที่คุณเห็นผมอ่านข่าวนึกออกไหมมันก็เป็นหลักแบบ donate กันแล้วก็สนับสนุนกันผมคิดว่าบางเกมอาจจะมีผู้พัฒนาแบบคนเดียวอะไรเงี้ย ในการสัมภาษณ์ครั้งใหม่ของเซรินโลเปอร์ผู้จัดการฝ่ายรณรงค์ของ CollectiveShout เผยว่าความถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ point มันอยู่ตรงนี้นะครับในเกมที่เป็นเป้าหมายโดยระบุว่าผู้ชายที่ปกป้องเกมเหล่านี้นั้นคืออาชญากรรมความรุนแรงต่อผู้หญิง คุณเคทลีนเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการฝ่ายรณรงค์ของ CollectiveShout นะครับเขาพูดชัดเจนว่า ไม่ว่าคุณจะบอกว่าเกมไหนทำอะไรถูกต้องก็ตามและถูกตามกฎหมายแล้วพระราชบัญญัติอะไรก็ว่าไปเนี่ย เขาบอกเลยว่าถูกกฎหมายไม่ได้แปลว่าอันนั้นถูกต้องเชี่ยเป็นไง ของจริง ผมบอกเลยนี่คือกลุ่มนี้คือตัวตึงคือเขาก็รู้สึกว่าเขาควรจะเหนือกว่ากฎหมายได้แบบกฎหมายบอกมึงถูกอ่ะแต่มุมมองกูอ่ะมึงผิดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ยังพูดต่อว่าเหล่าผู้ชายที่ปกป้องเกมเหล่านี้เนี่ยคือพวกเราเนี่ยพวกกูพวกมึงเนี่ย เป็นอาชญากรต่อความรุนแรงต่อผู้หญิงพวกเราเป็นอาชญากรแล้ววะ เชี่ยเอ้ย มึงก่อความรุนแรงต่อผู้หญิงคือ ผู้หญิงที่พูดถึงอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยมันเป็นโมเดล ทรี ดี ในเกมนะเว้ย เหี้ยมันไม่ใช่มึงออกไปท้องถนนแล้วไปทำแบบนั้นหรือมึงไปทำแบบนั้นกับแฟนกับเอ่อคนในครอบครัวอะไรอย่างงี้ไม่ใช่มันเป็นในวิดีโอเกมแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนน่ะก็ไม่ได้อยากจะเล่นเกมแนวแบบวิตถารอะไรนึกออกไหมก็เล่นธรรมดาแบบ Being a Dick อะไรเงี้ย ก็เป็นชีวิตวัยรุ่นวัยรุ่นแบบ high school อเมริกันอะไรอย่างงี้นึกออกปะเหมือนเราดู American Pie อ่ะแล้วมึงก็เล่นเป็นตัวเอกแล้วบังคับได้เลือกได้ว่าจะปฏิสัมพันธ์กับสาวคนไหนมันเป็นความฝันของวัยรุ่นที่แบบมึงดู American Pie แล้วชอบอ่ะแต่อันนี้คือมึงเข้าไปเล่นเป็นตัวละครเอกได้เลยอะไรอย่างงี้นะในบทสัมภาษณ์ของ Tweaktown Caitlin Roper เนี่ยเขาก็ได้กล่าวอีกว่าคัดค้านเนื้อหาที่ยกย่องความรุนแรงทางเพศต่อผู้หญิงและเด็กและกล่าวเสริมว่าเห็นได้ชัดว่าผู้ชายหลายคนที่ปกป้องเกมเหล่านี้เขาหมายถึงว่า category เกมที่เป็นความรุนแรงหรือว่าข่มขืนนะ พวกเขานั้นได้ก่ออาชญากรรมความรุนแรงต่อผู้หญิง และพวกเขากำลังกระทำแบบนั้นกับเราอยู่ และทางองค์กรไม่ได้มองว่ากฎหมายเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเรื่องนี้ งานของเรามุ่งเน้นไปที่การต่อสู้และการมองผู้หญิงเป็นวัตถุทางเพศ และการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากผู้หญิงและเด็ก ดังนั้นเราจึงทุ่มเทพลังงานให้กับเรื่องนี้ คุณโลเปอร์ยังกล่าวต่ออีกว่า ถึงกระนั้นเราก็ยังเรียกร้องให้มีการมองผู้หญิงเป็นวัตถุทางเพศ และการพรรณนาถึงผู้หญิงและเด็กอย่างไม่เหมาะสมนั้นถูกแบน แม้ว่าการกระทำดังกล่าวจะไม่ผิดกฎหมายก็ตามความถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ แต่มันคือหลักฐานที่บันทึกไว้เกี่ยวกับอันตรายต่อผู้หญิงและเด็ก เมื่อถูกถามถึงความเสียหายที่ CollectiveShout ก่อให้เกิดขึ้นกับนักพัฒนาที่ปล่อยให้เกมของตนภายใต้ขอบเขตของกฎหมายที่ถูกต้องนั้น ทาง CollectiveShout เขาก็มีคำตอบให้นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือคำถามของแบบเนี่ยคุณทำแบบนี้แล้วผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้นของผู้พัฒนาตัวเล็กตัวน้อยที่ผมกล่าวอะว่ามันไม่ได้เงินเยอะอยู่แล้วนะ ถ้าไม่ใช่คุณไม่ใช่เกมที่ top tier จริงๆ ซึ่งก็ต่อให้ top ผมคิดว่าเต็มที่คือก็คือเขาจาก donate ที่ผมบอกอะ up level เข้าไปเขาก็จะกระโดดเข้าไปขายให้กับ Steam ซึ่งก็จะ up ราคาได้ ผมเห็นแพงสุดนะ ก็ไม่ถึงพันอะแบบ เจ็ดแปดร้อย นี่คือหายากแล้วนะ เจ็ดแปดร้อย นี่ต้องเกมขึ้นหิ้งจริงๆ แบบ Being a Dick อะไรแบบนี้ ซึ่งคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยมันแพงเปล่าสำหรับเกมสไตล์นี้ คือ เจ็ดแปดร้อย เนี่ย มันคือเกมแบบมันมี render ภาพแบบเป็นพันอะเพื่อนๆ มีแอนิเมชันแบบคือคุณเล่นได้ คือเล่นได้ยาวมาก คือคุณใช้เวลาเผลอๆอยู่นานกว่าเกม Triple A บางเกมด้วยซ้ำอะนึกออกปะมันต้องเก็บฉากเก็บอะไรแบบสารพัดนี่คือหลักร้อย ถ้าหลัก basic เฉลี่ยเลยนะ เกมเหล่านี้ราคาอยู่แบบ สองร้อย สามร้อย นี่ไม่รวมตอนลดราคา ลดราคาบางเกมแม่งเหลือ เก้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีคำถามว่าแล้วผลกระทบต่อผู้พัฒนาเหล่านี้ล่ะ CollectiveShout เขาก็มีคำตอบนะครับ เขาบอกว่าหาก Steam และ itch dot io ดำเนินการควบคุมและดูแลแพลตฟอร์มของตนอย่างที่ควรจะทำตั้งแต่แรก ก็ไม่จำเป็นจะต้องนำเกมออกจากรายชื่อแบบนี้ แน่ใจว่าเกมเหล่านี้ไม่ได้ละเมิดนโยบาย ข้อคัดค้านของเราระบุไว้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการข่มขืนหรือการร่วมประเวณีในพี่น้องและการล่วงละเมิดเกี่ยวกับเยาวชนและเด็กนั่นเองนะครับ จริงๆมีสัตว์ด้วยนะ แต่เขาอาจจะไม่ได้พูดถึง เพราะว่ามันเยอะแล้วอะไรอย่างงี้ คือเขาก็พยายามปฏิเสธว่าจริงๆทั้งหมดที่ itch dot io แบบทำมันเหมือนแบบเป็นการแบบเขาเรียกว่ากระโตกกระตากไปเองแบบเอะอะอะไรมึงก็เอาเกมออก เอาเกมออกไปแบบคือผมอ่านรายงานนะ แม่งเอาเกมออกเป็นพันน่ะเพื่อนๆนะ แล้วเขาก็พยายามบอกว่าจริงๆอ่ะทั้งสองแพลตฟอร์มควรจะมีมาตรฐานแต่แรกอยู่แล้วในการกำหนด เพราะว่าเราบอกชัดเจนว่าเราต่อต้านเกมประเภทไหนไม่ได้ให้คุณเอาเกมทั้งหมดออก ซึ่งมันก็ย้อนแย้งถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเขามีนโยบายชัดเจนว่าเอาออกแค่นั้นแค่นี้ทำไม ทำไมแพลตฟอร์มถึงกลัวแล้วก็เอาออกหมด Steam เนี่ยมันเป็นอินดี้อยู่แล้วนะ มันไม่ค่อยกลัวใครนะ แต่เขารีบเอาออกหมดเลย แปลว่ามันต้องมีปัญหาหรืออะไรบางอย่างที่ทางระบบการเงิน Visa Mastercard พูดนึกออกไหมแล้วเขากังวลว่ามันจะมีผลต่อลูกค้าและการขายไม่ได้ มันเลยเอาออกก่อน นึกภาพตามนะ สมมติคุณเป็นเจ้าของเว็บแล้ว คุณมีเว็บมีเกมในเว็บเนี่ยเยอะมากเลย สัก สองหมื่น เกมอาจจะเป็นเกม สิบแปด บวก แล้วก็แบ่ง category กันไป อยู่ดีๆ พอมีข่าวนี้ ไอ้ CollectiveShout เนี่ยเป็นเรียกว่าภาคการเมืองมาโวยวายว่า เฮ้ย เว็บคุณน่ะทำไม่ถูกต้องนะ จะต้องเอาอะไรพวกนี้ออก เสร็จแล้ว อยู่ดีๆ ระบบการเงินแบงก์อะไรก็ตามก็โทรบอกว่า เออ ผมได้ได้รับข่าวแบบนี้มา ซึ่งทางแบงก์เรามีนโยบายที่ไม่สนับสนุนนะ คุณอาจจะถูกตัดระบบ คิว อาร์ Code ระบบจ่ายเงินใดๆก็ตามที่จะซื้อเกมของคุณ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เอาออกนะ ไม่งั้นอาจจะแบบโดนแบนและอาจจะซื้อขายกันไม่ได้ คุณจะเสียลูกค้าเยอะมากเลย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องกฎหมาย คุณเป็นคนทำธุรกิจ คุณก็เชื่อกูทำไงดีวะ แต่แน่นอนเกม สองหมื่น กว่าเกมที่ผมบอกเนี่ย ไอเกมผู้ใหญ่เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่รายได้หลักของคุณไง ดูจะมีอีกเป็นแสนเกมที่เป็นเกม Triple A ขายได้ร่ำรวยอยู่แล้ว กูก็ไม่รู้ทำยังไงอ่ะ แล้วก็ต้องโฮไว้ก่อน อาจจะซ่อนหรือไม่ก็เอาออกไปเลย เพราะว่าไม่มีทางเลือกแล้วอาจจะค่อยส่งฝ่ายกฎหมายไปจัดการนึกออกไหมไปแจ้งโดนัลด์ทรัมป์อะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันผิดปกติที่ค่ายใหญ่อย่าง Steam จะเอาเกมออกง่ายๆขนาดนี้นะ นอกจากมันมีนอกมีในแล้วก็มีอะไรจริงๆ แต่อย่างที่บอก CollectiveShout เขาก็โบยความผิดให้กับ Steam นะว่ามาตรฐานคุณต่ำเองไอ้เหี้ยแล้วก็กูไม่ได้บอกให้เอาออกหมดนี่ มันเป็นเรื่องราวประมาณนี้นะครับ ย้อนกลับไปนิดนึงก่อนจะจบคลิปนะครับ มีการพูดคุยเขาเรียกว่าแสดงมุมมองความคิดเห็นของทาง CollectiveShout จากคุณโรเปอร์นะครับ คือเขาก็มองว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นมันเป็นการที่มุ่งเน้นผู้หญิงเป็นวัตถุทางเพศ แล้วเขาก็ต่อต้านทั้งหมดจริงๆ อย่างที่บอกว่ามันมีหลายข้อมากกว่านี้ มันมีแบบแบบเป็น เจ็ดแปด ข้อที่ผมเคยอ่านไป แล้วก็ Ophtus HOVER สองจุดศูนย์ นะครับ รุ่นนี้กับที่ผมใส่อยู่และใช้ตลอดในการทำงานและเล่นเกมนะครับ เขามีเลนส์ Retina X ที่ช่วยป้องกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอทุกรูปแบบเลยนะครับ มันช่วยถนอมสายตาของคุณให้อยู่คู่กับคุณในการดูหนังเล่นเกมดูซีรีส์กันได้ไปอีกนานๆนะครับ ใส่โค้ด TALK CONTROL นี้ลดทันที หนึ่งร้อย บาทครับผม Ophtus HOVER สองจุดศูนย์ นะครับเขายืนยันว่าแม้จะไม่ได้ทำกระทำความผิดตามกฎหมายใดๆก็ตาม แต่มันคือการที่เป็นอันตรายต่อผู้หญิงและเด็ก ซึ่งผมแชร์อย่างนี้เลยนะว่า ไอ้ที่เขากล่าวมาถ้าพูดถึงในในในส่วนของเกมนะ ในส่วนของตัวเกมเนี่ย มันมีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนในเกม หรืออ่าอาจจะอายุถึงแหละ หมายถึงว่าในเกมเขาอาจจะ set up ไว้ที่อายุถึง แต่ว่าคุณมองด้วยตาเปล่าวิญญูชน คุณดูไม่ออกว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ เพราะมันเหมือนเด็กจริงๆ รูปร่างสรีระจะเหมือนเด็กเลย แล้วมันก็จะมีแนวนั้นจริงๆที่ทำออกมาขายนะครับ แล้วก็แบบผู้หญิงทุกคนในเรื่องราวจะเป็นทรงนี้หมดอะไรอย่างนี้ แล้วก็บางทีมันเป็นมันเป็น art style ด้วยนึกภาพป่ะมันอารมณ์แบบจีบีอย่าง art style ในเกมอื่นมันจะมีคำว่าจีบีถูกปะใน art style ของสไตล์เนี้ยมันก็จะมี art style แบบไปทางญี่ปุ่นอะซึ่งมันจะดูเหมือนอนิเมะไปหมดอะมันก็ดูเหมือนเด็กอยู่ดี ซึ่งในนี้เขาก็ไม่สนับสนุนไม่ได้เหมือนกันนะอ่ะผมสรุปรวมให้ได้กันว่า คือทำไมเราถึงต้อง มองว่าการที่แบบเรา ทำปฏิสัมพันธ์อะไรใดๆต่อให้มีการต่อสู้กันมีตัวละครตายในเกมอะไรเงี้ย ทำไมเราถึงมองว่านั่นเป็นสิ่งที่เราจะกระทำจริงๆกับมนุษย์วะ อันนี้ผมแม่งไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริงๆเลย เราเล่นเกมเนี่ยเราทำสิ่งไม่ดีกับตัวละครเยอะไม่ต้องพูดถึงเกมสไตล์นี้นะ มันมีมากกว่านี้เรามีการต่อสู้ฆ่าเอาดาบฟันใช้อาวุธปล่อยพลังใส่สิ่งที่มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดอะแล้วก็เป็นแบบมนุษย์ ในเกมถูกปะ หลายเกมเอาหินทุบหัวบ้าง เอาปืนยิงเอามีดเสียบโอ้เยอะแยะนึกออกคุณนึกอะไรออกบ้างอะที่มันมันมีหนักกว่า การข่มขืนการอะไรที่ CollectiveShout เรียกร้องที่เกิดขึ้นกับตัวละครในเกมแล้วตัวละครผู้ชายที่แบบ The Last of Us มึงเอามีดปาดคอผู้ชายไปกี่คน แล้วไม่เห็นมีองค์กรไหนออกมาถ้างั้นอ่ะ นึกออกไหมมันจะต้องมีองค์กรออกมาแบบพิทักษ์ความรุนแรงนะแบบกลัวมึงจะเอามีดไปปาดคอคนในชีวิตจริงเงี้ยหรอ อันนี้เขาพูดชัดเจนว่าสิ่งที่เขาทำเป็นการปกป้อง เด็กความรุนแรงต่อเด็กอะไรเงี้ยแต่แต่คือเหตุการณ์ทั้งหมดอ่ะมันเกิดขึ้นในจอคอมพิวเตอร์นะเว้ยเกิดขึ้นใน render model เอ ไอ หรือ render model ทรี ดี ที่แบบมันไม่มีอยู่จริงอ่ะ ทำไมเราถึงจะต้องมองว่าการที่เราเล่นหรือทำอะไรกับสิ่งไม่มีอยู่จริง แล้วมันเป็นความผิดอ่ะคืออันนี้มันไม่ใช่กระแสหลักที่มันเป็นแมสด้วยนะ ถ้ามันเป็นรายการทีวีมันเป็นแบบเกมฟรีหรือมันแจกกันตามบ้านอันนี้ผมเห็นด้วยที่ควรจะไม่ควรมันเป็นสื่อที่อาจจะไม่ควรเปิดกว้างทำไมเกมถึงจะต้องรับความผิดอ่ะในขณะที่ทุกบ้านมีผู้ปกครองที่สามารถดูแลสอดส่องเด็กจะนั่งดาวน์โหลดเกมเหล่านี้มาเล่นและอายุไม่ถึงแล้วก็ไม่มีวิจารณญาณในการแยกแยะผิดชอบชั่วดีอ่ะอันนี้เป็นหน้าที่ผู้ปกครองหรือเปล่าวะและสุดท้ายเลยเหมือนที่ผมย้ำไว้ตอนคลิปแรกที่ผมทำข่าวนี้คือการที่เราเห็น คนคนหนึ่งเล่นเกมอ่ะไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนก็ตามแล้ว คุณรู้สึกว่าในจอนั้นผู้หญิงถูกทำร้ายผู้หญิงวัตถุทางเพศผู้หญิงโป๊เกินไปหรือเกิดเหตุการณ์ใดก็ตามหรืออาจจะเป็นผู้ชายโดนบ้างในเกมก็ตามอ่ะแล้วคุณมองว่า คนคนนั้นกำลังกระทำความผิดอยู่อ่ะคนที่เล่นกำลังกระทำความผิดอยู่อ่ะ ผมว่ามันต้องไปหาหมอเว้ยจริงผมว่ามันต้องเป็นปัญหาป่วยทางจิตอะไรบางอย่างที่ แยกแยะความจริงกับโลกในวิดีโอเกมไม่ได้อะ สุดท้ายคนที่ถูกเกม หลอกและหล่อหลอมให้แบบ มีความคิดบิดเบี้ยวอ่ะมันคือพวกเราที่ เล่นเกมทุกวันหรือว่ามันคือองค์กรเหล่านี้วะอันนี้คำถามของผมนะ โอเคสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันมากๆด้วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งได้ตรงนี้นะครับเป็นการสนับสนุนกันง่ายๆนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ผมตอง TALK CONTROL ก็ต้องไปก่อนครับบ๊ายบายครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว TALK CONTROL นะครับก็สามารถกดสมัคร Membership กันมาได้ เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปวิดีโอก่อนใคร จะได้อาวุธสุดเท่ติดหลังชื่อ ไม่ว่าจะเป็นดาบเลเซอร์ ดาบปราบมารดาบสายฟ้า และอาวุธระดับสุดท้ายอย่างไม้กอล์ฟติดไฟ สามารถมีชื่อระดับพิเศษในกลุ่ม Discord เพื่อบอกว่าคุณเป็น Membership ของช่อง และมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับผมในการนำเสนอคลิปวิดีโอถัดๆไป เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอัปเดตข่าวสารแห่งโลกวิดีโอเกมไม่เอาการยัดเยียดไม่เอาการเมืองรักในวิดีโอเกมในแบบที่มันเคยเป็น TALK CONTROL ยินดีต้อนรับครับผม